สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวของเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เทปนี้เราจะมาทำไข่ฝอยทองกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไข่ฝอยทองนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่ที่เราต่อยไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อยไข่ให้ดูนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวขยับนิดนึงจะได้เห็นชัดๆ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นไข่ของเรานะคะ วันนี้เราใช้ไข่30 ฟองนะคะ เป็นไข่เป็ดนะคะ เวลาเราจะต่อยเราก็อาจจะใช้มีดหรือใช้ช้อนก็ได้นะคะ เคาะลงไปค่ะ นะคะ เคาะลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยค่ะ แบะออกมาให้เป็นสองท่อนนะคะ เนี่ยเราปล่อยลงไป แล้วก็จะมีน้ำตาไข่อย่างนี้เราเรียกบ้านเราเรียกน้ำตาไข่นะคะ เราก็จะรอเอาไว้ค่ะ เพื่อเอาไว้ไปใส่ในไข่แดงนะคะ มาแล้วค่ะนะคะ ดูลูกต่อไปนะคะ ค่อยๆปล่อยลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นน้ำตาไข่นะคะ เราก็จะใส่ไว้ในถ้วยที่เรารอไว้ ใช้ประมาณ1ถ้วยค่ะ ไข่30 ฟองเนี่ยนะคะ ใช้น้ำตาไข่ประมาณ30ถ้วย ประมาณ1ถ้วยค่ะ ไม่ยากนะคะ เวลาเราใช้ไข่เนี่ยนะคะทำขนมเนี่ยเราต้องใช้ไข่ค่อนข้างใหม่หน่อยนะคะ ขนมถึงจะสวย นะคะ เนี่ยค่ะ เรายังก็ต่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากนะคะ อันนี้เปลือกอ่อนหน่อยนึง ประมาณนี้ก่อนนะคะ ประมาณนี้ก่อน ถ้วยเต็มแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยต่อยใหม่ ตอนนี้เราก็ต่อยไข่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอาไข่ออกแล้วนะคะ เราก็จะมาเขาเรียกว่าแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะคะ ออกจากกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ล้างมือสักครู่ เอาละค่ะเราจะมาแยกไข่ขาวนะคะออกจากไข่แดงนะคะ ดูวิธีการแยกค่ะแล้วก็จะหยิบไข่ ที่เราต่อยแล้วเนี่ยนะขึ้นมาค่ะ นะคะแล้วก็ใส่ในอุ้มมือของเรานะคะแล้วก็เอานิ้วโป้งหารีดออกค่ะ รีดไข่ออกรีดเอาไข่ขาวออก จากไข่แดงนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นไข่แดงนะคะเนี่ยเราจะรีดออกอย่างเงี้ย เห็นไหมคะไข่ใหม่ไข่ใหม่นี่ก็จะกลมมากนะคะ สังเกตได้นะคะ จะไม่แบน ดูลูกต่อไปนะคะหยิบไข่ขึ้นมาค่ะ ปิ้นเอาไข่ไล่ๆออกค่ะ อันนี้ต้องทำให้ดีนะเพราะระวังไข่แตกค่ะต้องอะไรอะมือนิ่มหน่อย <laughs> ต้องเบาๆค่ะนะคะอันนี้ค่ะเป็นลูกที่สองเห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะใส่ลงไปนะคะในผ้าขาวบางนะคะ ต่อไปลูกต่อไปทำเหมือนกันนะคะทำช้าๆให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วนะคะนี่ค่ะไม่ยากค่ะ นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ไข่ใหม่ก็อย่างวันนี้ไข่สีสวยนะคะเราจะเพิ่มความเร็วนะคะคุณผู้ชม เพื่อทำเวลาค่ะอันนี้แตกแล้วนิดหน่อยติดก็ไม่เป็นไรนะคะติดไข่ขาวนิดหน่อยไม่เป็นไร สำหรับทำฝอยทองนะคะ <laughs> ไม่เป็นไร เพิ่มความเร็วนะคะเพื่อความรวดเร็ว ขั้นตอนของการเอาไข่ขาวออกจากไข่แดงนี่นะคะต้อง เขาเรียกอะไรต้องเบานิดหน่อยมือต้องเบาค่ะ แล้วก็ตัวที่จะเอาไข่ขาวออกเนี่ยก็คือนิ้วโป้งของเราค่ะ นะคะ วันนี้ไข่สีสวยค่ะ <laughs> ขณะนี้เรากำลังทำไข่ฝอยทองอยู่นะคะคุณผู้ชม วันนี้เราใช้ไข่30 ฟองนะคะไข่ที่เราเลือกมานะคะสำหรับการทำฝอยทองต้องเป็นไข่ค่อนข้างใหม่หน่อยนะคะ ฝอยทองเราถึงจะสวยนะคะ ไม่ยากนะคะคุณผู้ชมหัดทำนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง วันนี้แดดดีนะคะ <laughs> ไข่สีแดงมากเลยค่ะวันนี้ สีสวยไม่ต้องผสมสีเลยนะคะ คือไม่ต้องแต่งสีอะค่ะเวลาเลือกไข่เนี่ยก็เลือกไข่ที่ ร้านเจ้าประจำเรานะคะเพราะไข่เขาจะมีสีสวยอยู่แล้วนะคะ บางอันเวลาต่อยออกมาเนี่ยมันอาจจะแรงเป็นนิดนึงไข่ก็อาจจะแตกได้นะคะ ไม่ยากนะคะ อาศัยทำบ่อยๆค่ะ <laughs> ถ้าทำใหม่ๆนี่ก็ยังไม่ค่อยชำนาญใช่ไหมคะก็ค่อยๆทำไปค่ะแล้วก็จะชำนาญเองค่ะ เอาละค่ะโดยประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เอาไข่ขาวกับไข่แดงเนี่ยแยกออกจากกันนะคะล้างมือสักนิดนะคะ แล้วเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ กรองค่ะกรองขยับนิดนะคะ ตอนนี้จะให้โชว์ไข่แดงนะคะกรองค่ะไข่นะคะให้เนื้อเนียนนะคะ เห็นไหมต้องไปผ่านผ้าขาวบางนะคะไข่ถึงจะสวยเดี๋ยวจะใช้ทัพพีช่วยค่ะ มาแล้วค่ะตัวช่วย <laughs> ใช้ทัพพีช่วยนะคะจะได้รวดเร็วไข่นี่ก็ประมาณ30ฟองก็น้ำตาไข่ก็ประมาณค่อนข้าง เอาเป็นว่า1ถ้วยแล้วกันง่ายๆนะคะ1ถ้วยตวงนี้นะคะใส่ลงไปนะคะอันนี้เราเรียกว่าน้ำตาไข่นะคะบ้านเราเรียกว่าน้ำตาไข่แต่ที่อื่นเรียกว่าอะไรไม่รู้รู้ก็บอกกันมาบ้างนะคะเสร็จแล้วเราจะใช้ทัพพีเนี่ยค่ะ ตีไข่ให้แตกค่ะ ผสมกับไข่ขาวไปค่ะนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ไปดูได้นะคะ เข้าไปดูได้ บางคนอาจจะใช้ตะกร้อก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ทำไข่ให้แตกค่ะ จะได้กรองง่ายๆค่ะ30 ฟองก็ได้เยอะนะคะ สาวอีกสักนิดหนึ่งจะได้ง่ายขึ้น เอาละค่ะโดยประมาณนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะรวบผ้าค่ะ รวบผ้าเพื่อจะให้ไข่เนี่ยค่ะ เพื่อจะให้ไข่เขาทำไมคะ เพื่อให้ไข่ตกลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ รวบผ้าค่ะค่อยๆรวบทีละข้างนะคะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะรวบทีละข้าง ไข่จะได้ไม่หกค่ะต้องจับไว้ให้แน่นนะคะ นี่ค่ะจากนั้นก็พันค่ะปลายพันซ่อนความเกะกะเสร็จแล้วก็ยกขึ้นค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ยกขึ้นค่ะเพื่อให้ไข่ตกลงไปข้างล่าง นะคะบีบนิดๆนะคะ <laughs> เป็นสายสวยงามค่ะ นะคะ ให้เขาตกลงไปข้างล่างเพื่อที่จะได้อะไรคะเนื้อไข่ของเราก็จะละเอียดขึ้นค่ะ แล้วเวลาโรยฝอยทองเนี่ยก็จะสวยเส้นจะสวยค่ะ บีบนิดๆก็ได้ค่ะเพื่อให้ไข่ออกเร็วค่ะ แล้วก็ม้วนด้วยก็ได้ม้วนอย่างนี้ค่ะ ช่วยกันค่ะ ไข่จะได้ออกมา จากผ้าขาวบาง นี่ค่ะเห็นไหมคะ <laughs> สวยงามค่ะ บีบค่ะใช้มือช่วยนะคะ ตอนนี้ทัพพีไม่ไหวแล้วค่ะต้องใช้มือค่ะ บีบลงไปค่ะ กดกดนิดก็ได้ค่ะ แล้วก็ช้อนขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ไข่ตกลงไปอยู่ข้างล่าง ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมา เขาเรียกว่า ทำไข่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันโดยใช้ทัพพีช่วยเหมือนกันเอาคนๆค่ะ นะคะให้ไข่เขากลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะวิธีการทำนะคะ ปัดไปทางเดียวกันแล้วก็ยกขึ้นค่ะสาวขึ้นมานะคะ ไข่จะได้เนียนสวยนะคะ หลังจากที่กรองแล้วนะคะ เห็นไหมคะสีสวยนะคะไข่ของเราดูสิ สวยมาก ดูนะคะไข่ของเราสวยค่ะ ไข่ฝอยทองนะคะ สวยงามค่ะนะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ การทำไข่ฝอยทองวันนี้นะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ เทปต่อไปนะคะ ไปพบกันนะคะ ตอนโรยฝอยทองนะคะ ไปดูว่าเขาโรยกันยังไงนะคะ ฝอยทอง สวยงามค่ะ สีสวยงาม ไปโชว์ใกล้ๆหน่อยนะคะ จะได้เห็นสีความสวยงามของไข่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ และที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ